คือสั่งตำนานอีหลี
เอ อย่างย่างเขาโมโหเป็นนักร้องบอยอย่างเขารัวกลับมาแล้ว
แม่นะคะ กลับมาแล้วก็คือ
กลับมาแล้วนะ
ห้องข้างๆกันคืออ๋อแสดงว่านักร้องคนนี้ผ่าตัดเสร็จแล้ว
เออ อันนี้คือเสริมเรียบร้อยแล้วลางานกี่วันคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวหนูหายหนูหนูรีบกลับกลางคืนค่ะหนูไม่อยากลาโดนค่ะเพราะว่าเดี๋ยวอันไม่ป้าป้าไม่มีคนช่วยร้องเพลง
อ่า เออ เออ อ่า
เหตุการณ์จะปีลงจะพ่อค่ะน้อง
โอ้
อุ้ยอุ้ย
จะปีเนาะเหตุการณ์อีกสี่ปีวันพ่อวันราคาน้องหนึ่ง
ไม่พ่อทำนมแล้วมันต้องปังกว่าเดิมต้องมีงานเดี่ยวเข้ามา
เออ
อ่า
เออ
เออหนูจะทำให้มันพ่อมีงานเยอะขึ้นมากกว่าเดิม
อ่า
เออ
แมนค่ะแล้วก็จะได้อันไถคานมให้พ่อคือ
อ่า
มูลค่าเท่าไหร่คะเนี่ยคุณ
อ่า แจ้งได้เหรอคะ
ได้สิมันก็
แจ้งได้อยู่ใช่ไหมคะ ใช่หนูหนูไม่ทราบจริงๆเพราะว่าเห็นในสคริปต์เขาไม่ให้พูด
อ๋อเหรอ
ใช่แต่ว่า
อ๋อแล้วแต่แล้วแต่ไม่รู้ตัวของคุณจูนพูดได้ไงก็เลย
อ๋อเหรอคะ
ทำไปกันร้อง
ไม่แน่ใจเหมือนกันพูดได้ไหม
ก็หลักสิบ
ก็ก็
หน่วยสิบ หกหก
ก็ใช่กะอะกะ
ห้าห้า
กะหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนค่ะกะ
หกหรือห้าหก
โอ้
กะหกอยู่ค่ะ
หกหลัก
ใช่
อืม
หกหลักอยู่เพราะว่าน้องช่างใช้เทคนิคที่แผลเท่านี้เองค่ะบอสนะคะเทคนิคกลวยด้วยนะคะ
อืม อืมเทคนิคเทคนิคระดับคุณจูนไหม
เดียวกันค่ะเดียวกันแต่ว่าซิลิโคนคนละตัว
อืม อืม
ของน้องจะเป็นซิลิโคนเกรดที่นุ่มกว่า
อื
ใช่
ม
เพิ่นเลือกเองเด้ พ่อเพิ่นเลือกเอง
เลือกนุ่มกว่าบางที
เลือกนุ่มกว่า
ให้บริจาบ
อื
นุ่มนุ่มให้บริจาบอยู่ดี
ม อ่าเพิ่นเลือกเองเด้ค่ะบอส
เป็นไงบ้างดีใจไหม
ดีใจมากเลยค่ะขอบคุณบอสบิ๊กแล้วก็บอสโน้ตแล้วก็พี่หมอบินนะคะที่ให้หนูได้มาเสริมนะคะเนาะบ่คิดว่าสิมีมือนี้เลยค่ะทุกคนค่ะแบบ
อ่า
ว่าเสือไม่หรอกมันเป็นอันนั้นพวกมัน แบนมันแบนโพดเออตอนเปิดวงใหม่ก็จะได้แบบปังบุรีไง
อุ้ย ปังให้มันแบบว่า
ออกซิงเกิลใหม่ต้อนรับน้อง
ว้าย
อุ้ยอุ้ย
เออ
อุ้ยอันนี้คือ คือเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
ว้ายหนูบ่หูเลยได้นี่
โอ้ยอุ้ยสั่งตำนานเหรอก็ยังมีเซอร์ไพรส์
ซิงเกิลใหม่หน้าอกใหม่
อ่า
กับผลงานเพลง
จังไหนค่ะ
หน้าอกใหม่
น้องคนเสริมนมอยู่ใส่เอา
อันนี้ล่ะค่ะเพลงนี้คือสั่งตำนาน
อืม
สั่งตำนานเลยคุณหมออักหัวพยาบาลอักยิ้ม
อืม
นะคะก็คือออกมาแล้วค่ะบอสออกมาแล้วก็คือร้องเพลงนี้มาแล้วก็ควักหาพยาบาลแล้วก็บอกว่าคิวต่อไปหนูร้องเพลงอะไรต่อคะก็คือเลือดศิลปินก็คืออยู่ในโตเลย
โอ้ดูบ่หู
ผมไม่บอกตัวสิ
อ่า ไปทั่วไปที่ไปเลยก็คือสีแบบก็คือเหมือนว่าเจ้าของ
ร้านตวง
เมาอยาก
เจ้าของเจ้าของอยู่ทั้งเวทีอยู่วงสีเหมือนบอ
อืม
เออนะคะว้าว
อันนี้มาอัปเดตแล้วนะครับมามามาดูให้แล้วเมื่อกี้กินส้มตำมาก็เลยคิดว่าเออกินเสร็จก็จะมานี่พอดี
ค่ะบอส
ก็กินสตำบักหุ่งหรอกกันแม่นี่ล่ะ
ขอหนึ่งเพลงนะคะบอสพนา
ได้หนึ่งเพลงพร้อมหน้าอกใหม่
อ่า อ๋อ
บอกเลยว่า ใส่ชุดสวยแน่นอนก็เหตุผลที่ให้มาทำเพราะว่ามันไม่ทำไม่ได้เพราะไม่งั้นออกเพลงไม่ได้จริงๆ
ปังแน่นอน อืมอุ๊ยมันมีปัญหาขนาดนั้นเลยค่ะบอสการที่บอมี
เอาห้องใส่ชุดสมมติใส่ยัดฟองน้ำถึงเมื่อยอยู่ไหวเด้อเปียงสื่อฟองน้ำไทยมันเบิดลายก็เฮ็ดนมแล้ว
แมนค่ะบอสเป็นจะเป็นเบาถือค่ะนะ
อืม
ฟองน้ำ
จะมายัดขึ้นนั่นเบิดลายแล้วเบิดลายเมื่อลายแสนแล้ว
เออ เออ
เราทำให้มันจบเพราะว่าเราเราเป็นนักร้องศิลปินมันก็ต้องความมั่นใจเนาะ
โจ ใช
ประตูด่านหน้าคือหน้าตาและหุ่นรูปร่าง
่ ใช่ค่ะ
ที่เราต้องใช้ตลอดชีวิต
ขอบคุณค่ะ
อ
ก็ต้องขื
ว้า
ม
อบคุณบอสโนตด้วยหมอกรวินด้วยแล้วก็ทางโรงพยาบาล
ใช่ค่ะ
KRM ที่แบบว่า support ในเรื่องราวต่างๆนะครับผมในเดี๋ยวอะไร detail ต่างๆค่อยมาพูดกันอีกทีนึงก็ได้
ใช่
อัปเดตเรื่อยๆส่วนคุณจูนเขา เปิดจลัดยังเขาปล่อยยังเขาเปิดออกยัง
เปิดให้เห็นแล้วค่ะบอด
แต่บ้านนี่ถอดทางกันบ่
ใช่ค่ะยังไม่ถอดมากแต่คือว่า นมสวยมากเลยค่ะแล้วแผลขนาดเพื่อนนั่นพี่แกบอกว่าแผลที่
แต่ของไอ้นี่ไม่มีเลยแล้วเวลาทำมามันมันเป็นดูมีอะไรอยู่แล้วนี่
ใช่ใช่ค่ะ
เป็นคนจอยอยู่แล้วมันก็เลยดูสวยมันไงกว่ากว่าอันนี้สามร้อยห้าสิบหรอ
สามร้อยสามสิบค่ะบอส
สามร้อยสามสิบก็ยังถือว่าใหญ่อยู่แล้วนี่
ใหญ่ค่ะใหญ่ใหญ่กว่าครูใหญ่กว่าครูจูนเนาะ
เพราะน้องตัวเล็ก
ใช่ค่ะครูจูนสามร้อยสิบห้า
ใหญ่กว่าครูจูน ใช่
เอาเหรออยากพูดจุนแล้วนี่
เลือกเองตอนแรกเพื่อน
สมพ่อหัวผู้จุนชิดซ้ายชิดขวาเนาะ
เพื่อนซีเอาสามร้อยหกสิบหกสิบห้าคุณเด้
ทีแรกหนูเอาสามร้อยหกสิบ
บอตอนแรกนะ
ที่ว่าล้างหักกูจะรู้
<laughs>
หนูกลัวหลังหักหนูเลยลดลงมา
ใช่เพราะหนูเป็นคนหุ่นตัวเล็กก็น้ำหนักก็น่าจะโอเคแล้วเลย
ตัวเล็กใช่ค่ะ โอเคแล้ว
โอเคนะครับมาเยี่ยมอย่างทำคาแล้วพี่อัปเดตแล้วกาสิซ้อม สัปดาห์ก่อนละงานกับป้ากันไปอ้าไปเห็นไหนเห็นหนวดประมาณนี้
อ่า
โอ้ยกลับมาทีนี้ปังแน่นอนค่ะทุกคน
เออฟังแน่นอน
ปังแน่นอนขออนุญาตถามเครื่องนี้หน่อยค่ะบอสมาพอดีเนาะ เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกบอส ลูกๆมาทำแล้วเป็นเป็นความรู้สึกจังได
เราเราก็รู้สึกดีใจแหละเราเราจริงๆแล้วเราเราเราทำค่ายเพลงเนาะค่ายเพลงก็เป็นเรื่องของเสียงเพลงแต่ว่าหน้าตาก็สำคัญ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
หน้าตารูปร่างลักษณะอะไรเงี้ยซึ่งนักนักร้องหญิงเราในค่ายเรามีทั้งหมดสี่คน
สี่คนค่ะ
สี่คนซึ่งคนหนึ่งเจนนี่เขามีอยู่แล้วเขา แอร์อาครูจูนี่ทำไปแล้วเพิ่งจบ
ค่ะค่ะ
นี่รายที่สอง นะครับ
ได้ยินข่าวว่ากระซิบกระซิบกึกกึกกึกว่าจะมีใครมาทำอีกไหมคะมีไหมคะจะมีอีกไหมคะจะส่งรูปคนไหนมาอีกไหมคะ
คือต้องส่งอยู่แล้วยังมีอีกอยู่
ต้อง ยังมีอีกอยู่ปะ
แต่บอกไม่ได้ว่าเซอร์ไพรส์
อ่าเซอร์ไพรส์ใช่พี่พี่รอเซอร์ไพรส์ได้เลยนะคะ
เออ มันจะมีใครอีกล่ะ
มันจะมีผู้ใดอีกล่ะ
ก็มีแค่นั้นเออ
ตอนนี้คอมเมนต์ว่าสแตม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 แน่นอน
ต้องรอดูก่อน
อ่า ต้องรอดู
ว่า อะไรยังไง
อ่าโอเคค่ะยังไงนะ
การแต่บ้านเท่าไหร่ว่าอยากบอกก็แต่บอกว่าว่าตั้งลองพี่มันถือขี้บอถือบอมึนกับถือภาพไม่เห็นเบนลา
เออ เออ
สมงสมูว่านั่นนะ
ว้าว
เสือพอไปที่หลัง
เออเอาเขาไป
มันคืออินซี่
<laughs> โอเคค่ะนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆเนาะของอ่าทางค่ายโตเกียวมิวสิกของเราความอบอุ่นของทางบอสของเราคุณพ่อของเฮานะคะมาเยี่ยมยามถามข่าวลูกสาวเพิ่นเนาะเป็นจังใดขี้ดื้อน้อยเป็นบออันนี้ในคอมเมนต์บอกเป็นขี้ดื้อน้อยเด้
ใช่ ถ่ายรูปให้หน่อย
ขี้ดื้อน้อยนะคะออกมาแล้วปลอดภัยแล้วนะคะ
อ่า ยืนอะไรเอาเอา
เออนี่นะคะ
หนึ่งสองสาม
บรรยากาศคร่าวๆนะคะโอ้ อบอุ่นแห้งค่ะพี่น้องขนาดอายบ่ได้แบบว่าอ่าเป็นคนในค่ายก็รู้สึกว่าอบอุ่นค่ะ พอบิ๊กมาเบิงมาแง่งนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าคนตลกนี่มาเยี่ยมไม่ได้นะ
ใช่
อีหลีบ่ให้บ่ให้เยี่ยมเพราะว่าเจ็บแผลด้วยค่ะหัวขึ้นมาเห็นตั้งไหน
ทำไมอ่ะ
มันหัวบ่ได้
บอด มันหัวบ่ได้
แต่ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ไม่ค่อยเจ็บมากหรอกเพราะเราเป็นเทคนิคแบบใหม่แล้วอย่างที่บอกว่า
ไม่เจ็บ ใช่ใช่ค่ะ
สมัยก่อนเนาะคนทำสี่ห้าปีก่อนจะแบบมันรู้สึกรอยเจ็บหน้าอกอยู่
แมนค่ะ อันนี้อีหยังเหยียบก่อน
เพราะเมื่อกี้ไปไปเจอนางนุ่นมาน่ะนางบอกว่าฉันก็ทำตอนเทคนิคเก่าสมัยก่อนหลายปีแล้วห้าหกปีแล้วมันก็เจ็บให้
ค่ะ เจ็บ
คือให้คุณละไปอืม
อันนี้บ่ไห้ค่ะออกมาหัวบ่พอฟ้อนพร้อมค่ะบอด
มันเริ่มไม่เจ็บ อืมยังดู
ฟ้อนแล้วก็ร้องเพลง
เด็กที่ตองห้องง่วงมากแล้วดูแช่
ต้องเล่น TikTok แล้วได้ค่ะ อืมผู้อื่นเขายังเบอร์อย่างอันนี้คือเล่น
เออ
TikTok เลยนะคะเลิศมากๆลูกลูกสาวบอสเลิศมากๆอ่ะโอเคค่ะทุกคนค่ะ
อืม
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆเนาะและวันนี้นะคะ ทุกคนเราก็ติดตามน้องเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวยังไงวันพรุ่งนี้นะคะอายก็จะมาอ่าพาดูสถานการณ์เพิ่มเติมเนาะสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะพี่ๆทุกคนเลยก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณทั้งบอสบิ๊กของเรานะคะ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะคะ แล้วก็บอสโนตแล้วก็คุณหมอกวินของเราด้วยนะคะ ขาดไปไม่ได้เลยขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่าน คุณแม่ชาวดอมทุกๆคนเลยนะคะ ที่เขามาเป็นกำลังใจ ใครที่ยังไม่แชร์ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ อย่างที่ไอบอกนะคะว่าถ้าวันนี้นะคลิปน้องเป็นไวรัลหรือไลฟ์สดน้องเป็นไวรัลนะคะเดี๋ยวไอจะไปเสนอบอร์ดบริหารให้ให้ทำฟรีอีก โอเคไหมอ๋อเพราะฉะนั้นใครยังไม่กดแชร์ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ว้าว
ไม่ต้องสีค้าฟอนต์หรือวิวเชร์
เออด่าไวรัลแท้ๆค่ะ คุณบอสไวรัลแท้ๆเลยอ่ะโอเคค่ะ วันนี้นะคะ อ่าน้องแอนนี่โตเกียวมิวสิกและก็น้อง R I K R M สิอ่าอีสานนครศรีแอนมานิดนี่เขาซื้อเงาก็ได้บอส
ผู้เด็กคือมันหลายสื่อ
หนูไง
เอาตี
หนู R I K เอากันหนูอยากเลิศนอหนูก็เป็นลูกสาวบอสโนตนอเออหนูเป็น
เอาคือหลายสื่อ
R I K R M อีสานนครศรีแอนมานิดนะคะ กับน้องแอนนี่โตเกียวมิวสิกแล้วก็อ่าบอสสุดหล่อของเรานะคะ คุณแม่ของเราแล้วก็ผู้ติดตามของเรานะคะ ทุกๆคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันนี้ค่ะขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดี